ครับ สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับนะฮะวันนี้เรามาแอลสวนหอมเนาะของพ่อสิงห์คำชมพูนะครับ
ครับ ครับ ครับ
พ่อตอนนี้เป็นบ้านอย่างก่อที่นี่ ที่
นี่เป็นบ้านสันทรายครับ
บ้านสันทรายตำบลปางงิ้วเนาะ
ตำบลบางงิ้วครับ
ครับเวียงป่าเป้า
ครับ
ครับเชียงรายนะครับ วันนี้มาแอวถึงสวนเลยนะครับป่อปลูกหอมหัวใหญ่เนาะได้เริ่มใจผลิตภัณฑ์ของสินค้าของทางคุณดารุณีนี่อย่างพ่องครับ
โซเล่กวางเหรียญทอง
ครับ
มหาเทพนี่นะครับ
ครับ แล้วก็มาปีหลังๆเนี่ยก็ใจแมกมาลาไฮอย่างตัว
ครับ ลาไฮโดย
ครับผมก่อน ตีบ่ได้ใจสินค้าของทางทีมงานเนี่ยครับ แล้วก็หลังจากตีได้เปิดใจได้ทดลองเอามาใจแล้วหันความแตกต่างอย่างไรพ้องครับ
เขาก็สังเกตพอเลยเนาะ
ครับ
เวลาเอาใจอย่างอื่น
ครับ
มันก็จะ จางไว้อะ มันบะเขียวเมินเนี่ย
ใส่คำเดียวบักไข่เขียวเนาะ
ครับ แล้วพ่นมหาเทพนี่ว่าเขียวเมินโดย
แล้วผลผลิตล่ะครับปอก่อนที่บ่ได้ใจสินค้าสักตัวเลยเนี่ย ผลผลิตต่อให้นี่ได้ประมาณสักกี่กิโลฮะ
ผลผลิตต่อไร่นี่ประมาณ5-6พันกิโลนะ
5-6 กิโลเนาะแล้วพอเปลี่ยนมาใช้สินค้าทีมงานแล้วเป็นไงพ่องครับ
2-3 ปีมานี่มันได้ไร่หมื่นนึงอะ
โอ้จาก5-6 พันกิโลขึ้นมาเป็นไร่หมื่นนะครับ
ครับ
อันนี้แป้งหอมหัวใหญ่นี่ ใช้สินค้ามากี่ปีแล้วครับนี่
ประมาณ3-4 ปีนะ
3-4 ปีนะครับอ๋อที่ใช้สินค้าของทีมงานมานี่
ครับ ครับ
โอ้จาก5-6 พันขึ้นเป็นให้เป็นหมื่นเลยนะครับ อันนี้ก็บอกก็ประทับใจนะพ่อเนาะแล้วก็หันว่าปีนี้ได้ใจลาหายใจกับหัวหอมนะพ่อเนาะ
ครับ
เอาอู้กันตอนแรกๆคือพอมีปัญหาในเรื่องของหอมตอนแรกย่ายปลูกละก้ามันเหลืองนะพ่อเนาะ ครับก็ได้เอาลาหายมาใจกับส่วนหอมตัวเองนะครับ ใครที่ยังแบบเปิดใจยังบักกล้าที่จะลองใจเตือพ่อมีอยากจะแนะนำก็ครับ
มันก็ต้องลองมาใจพอเนาะ
ครับ
ถ้าบัดใจด้วยตัวเองมันจะมาหูนะ
<laughs>
ต้องใจด้วยตัวเอง
ถึงจะหู้
สังเกตพอ
ครับ
เอาใจอย่างอื่นเขาก็ใจมาหลายอย่างละ
เนาะ เตือปลูกไป10 ปีแล้วได้
ครับ
พอดีขึ้นแล้วก็ใจมาตลอดยาวเลยนะปอ
ครับ ใจมาตลอดถึงหอดเดียวได้
<laughs> ครับก็จำเป็นต้องใจเนาะเพราะว่าผลผลิตเพิ่มขึ้นเห็นเต่าตัวนะครับ
ครับ
ก็ส่งผลทำให้มีสตังค์ในกระเป๋าหลายขึ้นเนาะพ่อเนาะ <laughs> ครับอันนี้ก็ขอขอบคุณพ่อสิงห์คำนักๆนะครับที่วันนี้มีโอกาสให้ทีมงานเนาะผมอาจารย์ตู้แล้วก็รวมถึงทีมงานดีเจได้เข้ามาถ่ายทำที่สวนแล้วก็แวะมาแอวใจทั้งผลิตภัณฑ์โซเล่กวางรวมถึงฮอร์โมนของทีมงานตัวเองนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณพ่อนักๆครับ
ครับ